สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว วัน อยู่บำรุงโพสต์เฟซบุ๊กเตือนอดีตพระมหาสมปอง กรณีท้าพี่ศรีสุวรรณ ในฐานะที่เป็น FC ขอให้ใจเย็นๆ ไม่อยากเห็นเพื่อนชีวิตพังเหมือนอย่างผม กรณีนายสมปอง นครไธสงหรืออดีตพระมหาสมปอง ได้กล่าวผ่านไลฟ์สดประกาศขอท้าต่อยมวยไทยคาดเชือก กับนายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ในวันวาเลนไทน์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 65 เพื่อสะสางสิ่งที่ท้าทายกันผ่านเฟซบุ๊ก หากนายศรีสุวรรณไม่พร้อม ก็สามารถไปต่อยกันได้อีกครั้งในวันที่ 13 เมษายน 65 ต่อมานายศรีสุวรรณระบุว่าไม่รับคำท้า เกรงจะบาป และต่อมานายสมปองก็ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กถึงนายศรีสุวรรณอีกครั้ง ระบุว่าจะให้ 200,000 ขอข้อแม้เดียว อย่าเบี้ยวขึ้นเวทีต่อยมวยคาดเชือก ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2565 นายวัน อยู่บำรุง สส.กรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กวัน อยู่บำรุง กล่าวเตือนอดีตพระมหาสมปอง ว่าขอให้ใจเย็นๆ โดยบอกว่าในฐานะที่ผมเป็น FC ทิดสมปองคนหนึ่ง กรณีที่ท้าพี่ศรีชกกันนั้น อยากจะบอกว่าใจเย็นๆนะน้องทิด รักษาทรงดีๆ ด้วยรักและความเป็นห่วง กองเชียร์ก็อย่าใจร้อนกันนักเลยครับ กัลยาณมิตรที่ดีต้องคอยตักเตือนกัน ไม่ใช่ยุส่ง ผมเคยใจร้อนมาก่อนแล้วชีวิตมันพัง ไม่อยากเห็นเพื่อนชีวิตพังเหมือนอย่างผม ท่านผู้ชมล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้ คอมเมนต์เพื่อแสดงความคิดเห็นกับพวกเราได้นะคะ สำหรับข่าวนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสด อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ